วงเงินอนุมัติสูงสุด1,500,000 บาท ผ่อน 0% นาน 36 เดือน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng KK กับผมเก่งนะครับครับสำหรับสินเชื่อนะครับที่ผมจะรีวิวในวันนี้นะครับ จะมีชื่อว่าบัตรกดเงินสด Cardx Speedy Cash นะครับ โดยตัวบัตรกดเงินสดตัวนี้นะครับจะเป็นของธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า scb นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทางเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยได้เลยนะครับ อีกทั้งนะครับยังอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ โดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะอยู่ในรูปแบบของบัตรกดเงินสดนะครับที่ทางเรานะครับไม่จำเป็นนะครับที่ต้องใช้หลักทรัพย์ หรือว่าบุคคลในการค้ำประกัน ก็สามารถยื่นเรื่องสมัครตัวบัตรกดเงินสดตัวนี้ได้นะครับ ในส่วนของวงเงินอนุมัตินะครับทางเรานะครับสามารถได้รับวงเงินอนุมัติสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 5 เท่าของรายรับเรานะครับ แต่จะไม่เกิน1,500,000 บาทนะครับ ในส่วนของบัตรตัวนี้นะครับทางเรานะครับยังมีโอกาสหรือว่ามีสิทธิ์เนี่ยในการเลือกผ่อนชำระในส่วนของผลิตภัณฑ์ หรือว่า product ต่างๆ ที่เข้าร่วมโครงการนะครับที่ 0% เนี่ยนานสูงสุดถึง 36 เดือนเลยนะครับ ก็จะแล้วแต่ตัวผลิตภัณฑ์นั้นๆด้วยนะครับ ว่าเข้าร่วมโครงการด้วยหรือเปล่านะครับ สำหรับช่องทางในการสมัครนะครับของตัวบัตรกดเงินสดตัวนี้นะครับ หลักๆนะครับจะมีด้วยกันเนี่ย3ช่องทางหลักนะครับ ช่องทางแรกเลยนะครับ จะเป็นการสมัครผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารไทยพาณิชย์โดยตรงเลยนะครับ โดยให้ทางเพื่อนๆนะครับ เข้าไปกรอกข้อมูลต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารติดต่อมายังเรา เพื่อเดินเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้ให้กับทางเรานะครับ ช่องทางที่ 2 เลยนะครับ จะเป็นการสมัครผ่านทางสาขาธนาคารไทยพาณิชย์โดยตรงนะครับ โดยทางเรานะครับสามารถเช็คสาขาใกล้บ้านเนี่ยได้ทางเว็บไซต์ของธนาคารเลยนะครับ ว่ามีสาขาไหนที่อยู่ใกล้บ้านเราบ้างนะครับ ช่องทางที่ 3 เลยนะครับ ในกรณีนะครับที่เราเนี่ยมีบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีการใช้งานแอปพลิเคชันผ่านมือถือเรียบร้อยนะครับทางเรานะครับสามารถสมัครเนี่ยผ่านทางแอปพลิเคชันของธนาคารได้โดยตรงเช่นกันนะครับ ในส่วนของคุณสมบัตินะครับของผู้ที่สามารถยื่นเรื่องสมัครตัวบัตรกดเงินสดตัวนี้ได้นะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ ข้อแรกนะครับทางเราเนี่ยจะต้องมีอายุนะครับตั้งแต่ 20 จนถึง 60 ปีบริบูรณ์นะครับ ข้อที่2นะครับทางเราเนี่ยจะต้องมีรายได้ต่อเดือนนะครับ ประมาณหรือมากกว่า 10,000 บาทนะครับ ข้อที่3นะครับทางเราเนี่ยจะต้องมีหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะครับ ในส่วนของเอกสารนะครับที่เราจะต้องเตรียมเพื่อใช้ในการสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับ หลักๆเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ตัวนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ จะเป็นสำเนาบัตรประชาชนนะครับ ตัวที่2นะครับจะเป็นเอกสารรายได้แล้วนะครับ ในกรณีนะครับที่เราเนี่ยเป็นพนักงานประจำนะครับ ก็จะใช้ในส่วนของสลิปเงินเดือน หรือว่าหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับ แต่ในกรณีนะครับที่เราเนี่ยทำอาชีพอิสระหรือว่าค้าขายนะครับ ก็จะใช้เป็น statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับ ในส่วนของการคำนวณดอกเบี้ยนะครับตัวบัตรกดเงินสดตัวนี้นะครับจะคิดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเป็นแบบลดต้นลดดอกนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำการกดเงินออกมาใช้เรานะครับก็ยังไม่เสียดอกเบี้ยนะครับเราเนี่ยจะเสียดอกเบี้ยก็ต่อเมื่อทางเราเนี่ยนำบัตรใบนี้ไปกดเงินออกมาใช้นะครับการคำนวณอัตราดอกเบี้ยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 20% ต่อปีนะครับและเรานะครับมีการกดเงินออกมาใช้เนี่ยอยู่ที่ 100,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ต่อปีที่เราต้องเสียเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการคิดคำนวณดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็นแบบลดต้นลดดอกนะครับยิ่งเรานะครับจ่ายเยอะอัตราดอกเบี้ยที่เราเสียเนี่ยก็จะยิ่งน้อยนะครับ โดยภาพรวมนะครับตัวสินเชื่อตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นอยู่หลายจุดเลยนะครับจุดแรกเลยนะครับก็คือลักษณะของสินเชื่อตัวนี้นะครับจะอยู่ในรูปแบบของบัตรกดเงินสดนะครับทำให้ทางเรานะครับถ้าเกิดว่ามีการติดขัดในเรื่องของเงินเมื่อไหร่เนี่ยก็สามารถใช้บัตรใบนี้กดเงินนำออกมาใช้ได้นะครับโดยที่ทางเรานะครับไม่ต้องทำการสมัครสินเชื่อใหม่นะครับจุดเด่นอย่างที่2เลยนะครับก็คือในเรื่องของวงเงินอนุมัตินะครับทางเราสามารถได้รับวงเงินอนุมัติสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 1,500,000 บาทเลยนะครับก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ครับและนอกจากตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับผมได้ทำการรีวิวตัวสินเชื่ออื่นๆที่น่าสนใจไว้ด้วยนะครับซึ่งคลิปต่างๆนะครับจะปรากฏเนี่ยท้ายคลิปนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถลองกดเข้าไปดูได้นะครับตามลิงก์ที่ขึ้นบนสกรีนนี้เลยนะครับ ครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับได้ลองสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้แล้วนะครับได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้นะครับ